เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กๆ พร้อมที่จะส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องราวด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเด็กๆ ควบคู่ไปกับการสร้างความสุขให้กับเด็กๆ เพื่อให้เด็กทั่วประเทศได้รู้ถึงความสำคัญของตนเอง พร้อมทั้งปลูกฝังค่านิยมอันดี ส่งเสริมให้เกิดความตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ ทั้งต่อตนเองและประเทศชาติ
สวัสดีครับ ผมวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้วันเด็กเราได้รับคำขวัญวันเด็กจากพณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าเด็กไทยวิถีใหม่ รวมใจสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม และในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเอง ผมขออนุญาตใช้คำว่าเด็กไทยวิถีใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพราะว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญในทุกๆวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ตกตามฤดูกาลหรือน้ำท่วมทั้งหลายแหล่ต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากมนุษย์เราไม่เคารพในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม จากนี้ไปในอนาคตในการที่จะส่งเสริมให้ลูกหลานเยาวชนคนไทยทุกคนนั้นใส่ใจกับวิถีชีวิตใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนั้น กระทรวงโดยหน่วยงานต่างๆ หรือแม้แต่องค์การมหาชนและรัฐวิสาหกิจ อย่างเช่น องค์การสวนสัตว์นะครับ องค์การสวนพฤกษศาสตร์เป็นต้นนั้น เรามีกิจกรรมต่างๆมากมาย อย่างเช่น กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เราก็จะมีอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลนะครับ ที่เป็นเยาวชนในการที่จะส่งเสริมแล้วก็ให้ความรู้ลูกหลานว่าการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนั้นจะช่วยการรักษานะครับ สิ่งที่เรามีนั้นให้ยั่งยืนจนไปถึงลูกถึงหลานคนรุ่นต่อๆไปได้อย่างไรการแก้ปัญหาเรื่องการกัดเซาะนะครับ ที่จะทำให้แผ่นดินเราหายไปทีละหน่อยทีละหน่อยนั้น เรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน สิ่งเหล่านี้จะเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้กับลูกๆ หรือแม้แต่กรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เราก็จะมีการให้ความรู้กับลูกหลานเรานะครับ ว่าน้ำบาดาลมาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมเราจะต้องอนุรักษ์การใช้น้ำประหยัดการใช้น้ำเพื่อที่จะได้รักษาสิ่งที่เรามีนั้นให้ยั่งยืนไปจนถึงคนรุ่นต่อๆไป เรื่องป่าไม้เรื่องอุทยาน การที่เราจะต้องรักษาพื้นที่สีเขียว การที่เราจะต้องเร่งปลูกป่า การที่เราจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เราจะต้องเพิ่มปริมาณป่าเพื่อเพิ่มปริมาณคาร์บอนซิงค์ในประเทศไทย ในการที่จะออฟเซตกับปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของเรา รวมไปถึงการดูแลปัญหานะครับเรื่องการจัดการขยะนะครับโดยกรมควบคุมมลพิษและกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเอง ให้ลูกหลานของเราเข้าใจว่าทำไมวันนี้เราจะต้องลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทำไม การที่จะลดปริมาณขยะนั้นต้องผ่านการคัดแยกขยะเริ่มจากที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียน และท้ายที่สุดการแยกขยะนั้นจะเกิดประโยชน์กับชีวิตของพวกเราอย่างไร ขยะถ้าไม่ได้รับการบริหารจัดการที่ดีนั้น จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง แม้แต่การกำจัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญ ดังนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีกิจกรรม เรามีโครงการมากมาย ลูกๆทุกคนจะได้รับความรู้ จะได้มีส่วนร่วมในการเข้าใจว่าสิ่งที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำลังทำในวันนี้ เราให้ความรู้กับลูกหลาน เพื่อที่ทุกๆคนนั้นจะได้เติบโตขึ้นมา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อม และจะได้ช่วยกันเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทย ในการทำให้สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยนั้น มีความสมบูรณ์ มีความยั่งยืน เพื่อที่เราจะได้ส่งต่อแผ่นดินนี้ให้กับคนรุ่นต่อๆไป ในสภาพที่สมบูรณ์ ในสภาพที่อากาศ สดใส ในสภาพที่น้ำทะเลงดงาม แล้วก็สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ให้กับลูกหลานคนรุ่นต่อๆไปตราบนานเท่านานครับ
ดังจะเห็นได้ว่าการให้ความสำคัญกับเด็กที่ถือว่าเป็นอนาคตในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เด็กๆก็จะมีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และช่วยกันรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามเอาไว้ เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง สืบไป